โอเค เริ่มภารกิจใหม่ ภารกิจที่ 15 เป็นภารกิจหลบหนี ที่ 4 ทุ่ม 50 นาที ใจกลางเมืองเก่า โตเกียวประเทศญี่ปุ่น เรื่องก็คือเราจะลอบสังหารผู้นำ
Walk out of there now!
ยากุซ่าเรียบร้อย แล้ว
He wasn't alone! Repeat! Evacuate position immediately!
เราต้องเพ่นและ
Get to the rendezvous point now!
โหลดเอามีเกา USP
Helo is inbound for evac!
หนี
Move your feet! Do you have a death wish? Get to the chopper!
อันนี้เราต้องหนีแล้ว ข้างหน้ามี ตามมันไป
Do you have a death wish? Get to the chopper!
เคลียร์
Be advised, we've lost contact with Dust Dog.
ทราบ
Dust Dog is down. Stand by. We have a truck relocating for secondary evac.
อัน นี้เราต้อง
Keep going and you will run
ตัน อันนี้ภารกิจหลบหนี เก็บ ด้วย M3 ระหว่างทาง ทางนี้ ทางนี้ หนีหนีเร็วเข้า อย่าให้มันตะ ทางนี้ ทางนี้ เปิดโล่ง
Get moving! You've got multiple hostiles moving in on your position.
เกือบตาย
The truck is in position. They will wait as long as they can.
ยาหนึ่ง
He went that way!
ได้ของดีแล้ว กาลิว นี่ ลืม ไม่ใช่ บันได ตรงนี้ ลงไป
Get away from me!
ไม่เกี่ยว เปิดทาง เลขกระสุน 5.56 แล้วก็เบลลี่ M4 ตรงนี้เราต้องขึ้นไป
Get moving! They can't wait forever!
ไม่ รอไม่ไหวแล้ว มีกล่องตรงนี้ เราต้องดันเข้าไป ทางนี้แหละ จะตายแล้ว ไม่ใช่ทางนี้ ข้างล่าง ตรงนี้ก็ไม่
Friendlies at the evac point are running into opposition. You're running out of time.
หมดเวลาแล้ว ตรงไป ยา โอเค หยิบ
You've only got another minute before they have to leave.
เหลือเวลาน้อยแล้ว
Hurry! He's getting away! Over here!
ทางนี้
Over here!
จูกอย่างเดียว โอ้ สภาพรอแร่มาก
This way!
ทางนี้
Hurry!
แล้วก็
Glad you could make it. Let's go.
โอเค ไปกันดีกว่า โอเค นี่คือภารกิจหลบหนีก็เลยใช้เวลาไม่นานหรอก ครับ
You want some of this?
โอเค